ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 ลีดส์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูล แข่งคืนวันจันทร์ที่ 17 เมษายน 2023 เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 สนามเอลแลนด์โรด ลีดหลังจากเปลี่ยนกุนซือแล้วผลงานดูดีขึ้นในช่วงหลัง แต่ล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านโดนคริสตัลพาเลซบุกมาถล่มยับถึง 1-5 แต่ก็ยังอยู่ในโซนปลอดภัยรั้งอันดับที่ 16 มี 29 คะแนนจากการลงเล่น 30 เกม มีแต้มห่างจากโซนสีแดงอยู่ 2 คะแนนด้วยกัน ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มในช่วงหลังจัดว่าย่ำแย่หลังจากไม่ชนะใครมา 5 เกมติดต่อกัน อย่างไรก็ตามสุดสัปดาห์ก่อนพวกเขาเพิ่งยันเสมอจ่าฝูงอาร์เซนอลมาได้แบบสุดมันชนิดที่เกือบจะเอาชนะมาได้ทำให้ปัจจุบันพวกเขายังคงรั้งอันดับ 8 ของตาราง มี 44 คะแนนห่างจากโซนท็อป 4 อยู่ถึง 12 แต้มด้วยกัน ความพร้อมก่อนเกมลีดส์ยูไนเต็ด ทีมของฆาบี การ์เซียจะไม่สามารถเรียกใช้งานแม็กซ์โวเบอร์ ไทเลอร์ อดัม และสจวต ดัลลัส ทั้ง 3 รายที่บาดเจ็บต้นขาไม่สามารถลงสนามในเกมนี้แน่นอนแล้ว ส่วนตัวหลักรายอื่นๆฟิตพร้อมลงสนามในเกมนี้ทั้งหมด คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงลีดผู้รักษาประตูเมสลิเย่กองหลังไอลิง คอส สเตา ฟีโป กองกลางซินิสเตรา แม็กเคนนี่ อารอนสัน โรกา แฮริสัน กองหน้าแบมฟอร์ด ความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูลด้านทีมของเจอร์เก้น คล็อปจะยังไม่มีชื่อของคาวิน แลมซี่ นาบีเกตาและสเตฟาน ไบสติดที่บาดเจ็บอยู่ในเกมนี้แน่นอนแล้ว ส่วนในรายของลุยส์ ดิอาซที่กลับมาลงซ้อมได้แล้วนั้นยังต้องลุ้นว่านายใหญ่ชาวเยอรมันจะตัดสินใจส่งลงมาเคาะสนิมในเกมนี้หรือไม่ คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูอาลิซอน กองหลังเทรนต์ โกนาเต้ ฟานไดค์ โรเบอร์สัน กองกลางเอลเลียต ฟาบินโญ่ เฮนเดอร์สัน กองหน้าซาร่ากักโป นุนเยส ผู้ตัดสินเครก พาวสัน VAR โทนี่ แฮริงตัน ผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกัน ลีดชนะ 1 เสมอ 1 ลิเวอร์พูลชนะ 3 คาดการณ์ความเป็นไปและผลการแข่งขัน เป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ผลงานในปีนี้ไม่ดีเท่าที่ควร เจ้าบ้านลีดกำลังดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหนีตกชั้นให้ได้ ขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ดูเหมือนจะมีลุ้นเพียงแค่โควต้าฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กแล้วก็เป็นได้ เพราะแต้มที่ห่างถึง 12 คะแนนจากโซนท็อปโฟร์แม้แต่ทางทฤษฎีจะยังทัน แต่ในทางปฏิบัติและด้วยผลงานของพวกเขาบอกได้เลยว่ายากสุดๆ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าคล็อปเองก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา รูปเกมคงจะเป็นทีมเยือนที่เปิดเกมบุกเข้าใส่ แต่ก็ต้องระวังเกมฉาบฉวยของเจ้าถิ่นที่เคยเล่นงานหงแดงมาแล้วในเกมแรกที่พบกันในแอนฟิลด์แม้ทีมเยือนจะดูเหนือกว่าในด้านขุมกำลัง แต่เจ้าถิ่นดูจะมีแรงผลักดันมากกว่า ทั้งการเล่นในบ้านรวมถึงการที่ต้องหนีตกชั้นอยู่ณเวลานี้ ซึ่งนั่นอาจจะช่วยให้พวกเขามีแรงฮึดแบ่งแต้มในบ้านมาได้ในเกมสุดสัปดาห์นี้ คาดการสกอร์ลีด 1 ลิเวอร์พูล 2 ทอล์กสปอร์ตรายงานว่าแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตนักเตะลิเวอร์พูลเชื่อว่าถ้าลิเวอร์พูลเอาเงิน 130 ล้านปอนด์ที่ซื้อจูดเบลลิงแฮมนั้นเปลี่ยนเป็นการคว้าตัวเมสันเมาท์และดีแคนไรซ์น่าจะเหมาะสมกว่าด้วยซ้ำถ้าคุณกำลังพูดถึงเงินจำนวน 130 ล้านปอนด์สำหรับการซื้อผู้เล่นเพียงคนเดียวผมคิดว่านั่นไม่สมเหตุสมผลอย่างมากแต่ถ้าคุณจะซื้อเมสันเมาท์และดีแคนไรซ์ด้วยเงินในราคาแบบนี้ล่ะจะได้ไหม2 ต่อ 1 คนผมคิดว่าถ้าคุณต้องการ2คนนี้ในราคาก็จะอยู่ที่ราวๆ100 ถึง 120 ล้านปอนด์และนั่นผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากกว่าผมไม่ได้ต้องการดูหมิ่นเบลลิงแฮมแต่สภาพทีมลิเวอร์พูลตอนนี้พวกเขาต้องการมากกว่ามิดฟิลด์เพียงคนเดียวและด้วยศักยภาพของเมาท์และไรซ์มันจะทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งและกลับมามีแดนกลางที่แข็งแกร่งได้อีกครั้ง หงส์แดงเล็งแบ็คขวาคนใหม่ตามรายงานจากดีนโจนักข่าวจากกิฟมีสปอร์ตเปิดเผยว่าตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาในการมองหาผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งแบ็คขวาแบบจริงจังอีกครั้งเพื่อที่จะเอามาเป็นคู่แข่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในฤดูกาลหน้า มีการระบุว่าหงส์แดงเตรียมงบประมาณเพื่อใช้ในการมองหาผู้เล่นในตำแหน่งนี้เอาไว้ 20-30 ล้านปอนด์เลยทีเดียว และพวกเขาเชื่อว่าผู้เล่นที่จะเข้ามาต้องสามารถที่จะท้าทายเทรนต์อาร์โนและสามารถที่จะแย่งตำแหน่งจากเขาได้เลยทีเดียว บิลสื่อดังของเยอรมันเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ไรอันกราเวนเบิร์ชกองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปีจากไบเยิร์นมิวนิกมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นี้และปลายทางของเขาก็มีแนวโน้มที่จะเป็นลิเวอร์พูล สาเหตุที่กราเวนเบิร์ชจะย้ายออกจากทีมนั้นก็คือการมาถึงของคอนราดไลเมอร์กองกลางที่กำลังจะหมดสัญญากับอาร์เบไลป์ซิกและเขาจะย้ายไปร่วมทีมกับเสือใต้แบบฟรีเอเย่นหลังจบฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของกราเวนเบิร์ชมาตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นดาวรุ่งจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วและผู้เล่นเองก็หมดความอดทนที่จะนั่งเป็นสำรองต่อไปและเขาต้องการอยากที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน รู้หรือไม่ ฟาบินโญ่ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ติอาโก้ อัลคันตาร่า เจมส์ มิลเนอร์ นาบี เกตา เคอร์ติส โจน ฮาวิ เอลเลียต อาตูเมโล สเตฟาน ไบสติด และอเล็กซ์ ออกเลต แชมเบอร์เลน แผงกองกลางของทีมลิเวอร์พูลยิงประตูรวมกันได้เพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น และทำแอสซิสต์ได้รวมกันเพียงแค่ 4 ครั้งสำหรับในฤดูกาลนี้ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแผงมิดฟิลด์ของทีมหงส์แดงจึงถูกยกให้เป็นแผงกองกลางที่ยอดแย่ที่สุดแล้วในเวลานี้ และแน่นอนว่าทำไมซัมเมอร์นี้ถึงเป็นงานที่หนักมากสำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานซื้อขายของสโมสร เพื่อที่จะทำการปรับปรุงทีมในแผงกองกลางครั้งใหญ่ และทำให้กองกลางนั้นกลับมาแข็งแกร่งสู้ทีมอื่นได้อีกครั้ง The Athletic รายงานว่าทอม เคลตันอดีตกองหลังดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าในสมัยที่เขายังคงเป็นดาวรุ่งอยู่ที่อาคาเดมี่ของสโมสรนั้น เขาได้รับรู้เลยว่าเปปินลินเดอร์นั้นมีความเข้มงวดมากกว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ซะอีก จากประสบการณ์ของผมกับสโมสรที่ผ่านมาเจอร์เก้น คล็อปป์ค่อนข้างเงียบขรึม แต่เป๊ปลินเดอร์ค่อนข้างเป็นคนที่มีความจริงจังอยู่เสมอ เป๊ปมีบทบาทที่สำคัญหรือเปล่านะเหรอแน่นอนเขาเป็นคนที่มีบทบาทที่สำคัญอย่างมากตอนที่ผมอยู่ที่นั่นเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการประชุมและประชุมเขามักที่จะมีการปรับแท็กติกและมองหาอะไรใหม่ๆเสมอ ก็มาดิครับ 5 เหตุการณ์ผู้ตัดสินจัดหนักใส่นักเตะ คอนสแตนติน ฮัสติดาคิส ผู้ช่วยผู้ตัดสินของศึกพรีเมียร์ลีกกลายเป็นที่รู้จักของแฟนบอลขึ้นมาทันทีหลังก่อเหตุยกศอกกระแทกใส่คอแอนดรู โรเบร์ตสันฟูลแบ็กทีมลิเวอร์พูลในเกมดวลกับอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไลน์แมนจอมบู๊ก่อเรื่องน่าช็อกในช่วงจบครึ่งแรกซึ่งถึงขณะนี้ยังไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัด กระนั้นก็ดีฮัตซิดาคิสไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของเกมลูกหนังคนแรกที่มีเหตุกระทบกระทั่งกับพ่อค้าแข้ง แน่นอนว่าบ่อยครั้งที่ท่านเปาตกเป็นเป้าหมายถูกนักเตะตะคอกใส่หลังเป่านกหวีดไม่สบอารมณ์พวกเขาหรือแม้กระทั่งการแจกใบเหลืองและใบแดง เรามาดูความหัวร้อนของบรรดาสิงห์เชิ้ตดำสัก5รายกันหน่อยเป็นไรว่าพวกเขาห้าวเป้งขนาดไหนถึงกล้าลงไม้ลงมือกับพ่อค้าแข้ง 1 ศอกสั้นหลังสวนนอกจากอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลจะโม่แข่งกันอย่างสนุกแล้วแฟนบอลยังได้ดูของแถมในช่วงจบครึ่งแรกด้วยเมื่อจู่ๆฮัตซิดาคิสไลน์แมนที่สนามแอนฟิลด์ก็ชักศอกขึ้นมากระแทกโดนลำคอของโรเบร์ตสัน อาจเป็นเพราะนักเตะเจ้าบ้านไม่แฮปปี้กับการตัดสินของเจ้าหน้าที่หลายหนเลยส่งผลให้แบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์เดินเข้าไปต่อว่าไลน์แมนและถูกตอบโต้ด้วยแม่ไม้มวยไทย ด้วยเหตุนี้คณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพหรือ PGMOL จึงสั่งพักงานผู้ช่วยผู้ตัดสินวัย 38 ปีเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีการสอบสวนออกมา 2. ขุนเข่าทะลวงเป้า ดุดันไม่เกรงใจใครต้องยกให้กับเฟร์นันโด เอร์นันเดสผู้ตัดสินชาวเม็กซิโกที่ก่อเหตุน่าตกตะลึงยกเข่าเข้ากระแทกใส่กล่องดวงใจของนักเตะเมื่อไม่นานมานี้ ในเกมที่คลับอเมริกาเปิดบ้านเสมอกับเลออน 2-2 ในลีกจังโก้ลูคัส โรเมโลขุนพลทีมเยือนไม่พอใจที่เจ้าบ้านได้ประตูตีเสมอ 1-1 อย่างน่ากังขาเขาและเพื่อนร่วมทีมจึงปรีเข้าไปต่อว่าท่านเป่าและทันใดนั้นดาวเตะอาร์เจนตินก็ทรุดลงไปกองกับพื้นโดยที่ต้องขอบคุณภาพรีเพลย์ซึ่งเป็นหลักฐานชี้ให้เห็นว่าเอร์นันเดสแทงเข่าใส่หว่างขานักเตะ ต่อเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้สหพันธ์ฟุตบอลเม็กซิโกสั่งลงโทษผู้ตัดสินเข่าโหดนานถึง 12 นัด 3. เถนกวาดลาน อีกเหตุการณ์ที่ทำเอาแฟนบอลไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเกิดขึ้นในเกมลีกเอิงซึ่งผู้ตัดสินงัดแม่ไม้มวยไทยออกมาใช้อีกหนโดยการเตะตัดขาหยุดยั้งไม่ให้นักเตะเล่นเกมโต้กลับ มันเป็นเกมระหว่างน็องต์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในปี 2008 โดยดิโก้ คาร์ลอสดาวเตะทีมน็องต์ซึ่งปัจจุบันค้าเกือกอยู่กับแอสตันวิลล่าเผอิญถูกท่านเปาโทนี่ชาปรงซึ่งเหมือนจะเสียหลักเตะตัดล่างโดยไม่มีเจตนาขณะที่เจ้าตัวพยายามวิ่งไปที่หน้าปากประตู ด้วยอาการหัวเสียของท้าวมาริวาลาชเขาจึงแจกใบเหลืองที่2ให้กับคาร์ลอสทันทีดีที่ว่าความยุติธรรมยังมีอยู่จริงเนื่องจากจบเกมมีการประกาศยกเลิกใบแดงให้กับนักเตะแถมชาปรงโดนแบนยาว 6 เดือนอีกด้วยจากพฤติกรรมที่น่าตำหนิ 4. เฮดบัต อลันจัดขุนพลทีมอิฟวิดทำในสิ่งที่นักเตะหลายรายทำกันเมื่อปรีเข้าไปประท้วงผู้ตัดสินดาเรนไดเดลว่าทีมของเขาควรได้ลูกโทษในเกมบุกกับนอร์ทแฮมป์ตันเมื่อปี 2021 อย่างไรก็ดีสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงคือท่านเป่าไม่ขออ่อนข้อให้และใช้หัวล้านของเขาชนกับศีรษะของนักเตะกระทั่งทำให้ฟลินต์ดาวกับแจ็คแลงแคสเตอร์สองดาวเตะทีมม้าขาวและลอยโจนกองหลังทีมคู่แข่งต้องช่วยกันเข้ามาห้ามทัพก่อนที่ไดเดลจะสงบและแจกใบเหลืองให้จัด ต่อเหตุการณ์ดังกล่าวถัดมาผู้ตัดสินเลือดเดือดเปิดปากกล่าวขอโทษแต่ไม่วายทำให้เขาถูก FA ตั้งข้อหาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมและถูกหั่นออกจากการทำหน้าที่ในสัปดาห์ต่อมา 5. เดียวไมโครโฟนเหตุการณ์นี้เป็นเหมือนการตะลุมบอลเลยก็ว่าได้เมื่ออเล็กซิสเมซาผู้ตัดสินใจเด็ดเปิดฉากแลกหมัดกับนักเตะในเกมลีกอาร์เจนตินความอื้อฉาวในสังเวียนแข้งเมื่อปี 2017 ปะทุขึ้นหลังจากเมซ่าแจกใบเหลืองที่ 2 ให้กับคาร์ลอสโกดอยข้อหาเข้าสกัดอันตรายในเกมระหว่างโอกัมโปฟาบิก้ากับอูรากัน และตามประสาของนักเตะที่ไม่เคยเห็นด้วยกับการตัดสินของสิงห์เชื้อดำอยู่แล้วแต่เรื่องราวบานปลายใหญ่โตเนื่องจากโกดอยสาวหมัดใส่ท่านเป่าแบบไม่ยั้งและทำให้เท้ามาลีวราชใจนักเลงสวนกลับอย่างไม่ยี่ระ หลังแลกหมัดกันแบบตัวต่อตัวได้ไม่ทันไรนักเตะอีกรายก็เข้ามารุมเมซ่าซึ่งถูกลอบชกใส่หน้าจากด้านหลังร้อนจนกาสนามต้องเข้ามายุติสงครามกำปั้นท่ามกลางเสียงกรีดร้องของแฟนบอลที่ช็อกไปตามๆกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ